ปัญหาของสถานีชาร์จรถ EV ในประเทศ America ประเทศ America ก็มีทิศทางเหมือนกับประเทศที่พัฒนาแล้วทั่วโลกนะครับ เขาพยายามรักโลกด้วยการเปลี่ยนการใช้พลังงานรถยนต์จากพลังงานสันดาปหรือว่าพลังงานฟอสซิลที่ก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกทั้งการเผาไหม้เองและกระบวนการผลิตพลังงานมากมายนะครับ มาสู่การใช้รถพลังงานไฟฟ้า หรือที่เราเรียกว่ารถ EV แล้วเขาก็มีมาตรการสนับสนุนสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนเนี่ยได้หันมาใช้รถ EV เพิ่มมากขึ้นเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะยิ่งมาตรการที่เกี่ยวข้องกับสถานีชาร์จ หรือจุดชาร์จในพื้นที่สาธารณะ ประธานาธิบดี Joe Biden นะครับ ได้ออกงบประมาณถึง 7,500 ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อจะสร้าง EV Charging Station ให้ทั่วประเทศครับ โดยมีเป้าหมายว่างบประมาณก้อนนี้จะเอาไปสร้างสถานีชาร์จได้ถึง 500,000 สถานีชาร์จ หรือ 500,000 หัวชาร์จทีเดียวในช่วงเวลา 3 ปีที่วางแผนไว้ โดยที่ท่านประธานาธิบดีก็ได้ลงนามในกฎหมายฉบับหนึ่งที่เรียกว่า Bipartisan Infrastructure Law นะครับ ในเดือนพฤศจิกายน 2021 งบประมาณทั้งก้อนนะครับ 7,500 ล้านเหรียญสหรัฐที่จะสร้าง ตัวชาร์จของ EV เนี่ยนะครับ 2 ใน 3 ของงบประมาณก้อนนี้หรือว่า 5,000 ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยเอาไว้สำหรับสร้างโครงการที่เรียกว่า National Electric Vehicle Infrastructure Program ก็คือการไปสร้างสถานีชาร์จตลอดแนวของทางหลวงแผ่นดินสายประธานทั้งหมดของประเทศเขา เพื่อให้คนที่เดินทางไกลๆเนี่ยสามารถที่จะชาร์จได้อย่างเหมาะสมโดยที่ตั้งเป้าไว้ว่าแต่ละสถานีจะห่างกันไม่เกิน 50 ไมล์บนตลอดแนวทางหลวงแผ่นดินสายหลักของประเทศของเขานะครับ แต่ว่าจากปลายปี 2021 จนถึงวันนี้ มีเพียงแค่ 7 สถานีย้ำนะครับ 7 สถานีชาร์จจากทั้งหมด 500,000 สถานีชาร์จที่วางแผนเอาไว้เนี่ยนะครับ มีเพียงแค่ 7 สถานีที่ได้ถูกสร้างตามงบประมาณก้อนนี้ แต่คุณผู้ฟังอย่าตกใจไหมนะครับว่าประเทศ America ทั้งประเทศจะมีสถานีชาร์จ EV เพียงแค่ 7 สถานีไม่ใช่ครับ ทั้งประเทศมีอยู่ประมาณ 184,000 สถานีที่อยู่บนพื้นที่สาธารณะไม่ใช่อยู่ในตัวอาคารที่จำกัดเฉพาะในบ้านให้เข้าไปใช้งานหรือคนในอาคารคอนโดนั้นใช้งานได้เท่านั้นนะครับ แล้วมีจำนวนสถานีชาร์จที่เพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณ 1,000 แห่งต่อ 1 สัปดาห์ที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าไอ้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยคือภาคเอกชนทำเองหรือว่าเมืองทำเองไม่ได้มาจากงบประมาณก้อนใหญ่ที่ประธานาธิบดีไบเดนได้ออกกฎหมายและออกผ่านงบประมาณออกมานะครับ แต่ว่าความคืบหน้าของงบประมาณก้อนใหญ่นี้ก็มีครับ เพราะว่าณวันนี้ 27 มลรัฐจาก 50 มลรัฐของประเทศ America เนี่ยได้ลงนามจับมือร่วมกับภาคเอกชนโดยใช้งบประมาณก้อนนี้นะครับในการที่จะสร้างสถานีชาร์จในพื้นที่สาธารณะ โดยคาดว่าสิ้นปีนี้จะเปิดใช้บริการได้มากกว่า 1,000 สถานี ฟังมาถึงตรงนี้คุณผู้ฟังทั้งหลายอาจจะตั้งข้อสงสัยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่างบประมาณก็ออกมาแล้วก้อนใหญ่ทีเดียว ความพร้อมต่างๆก็มีอยู่ทั้งหมด ทำไมสถานีชาร์จ EV จุดชาร์จ EV ในพื้นที่สาธารณะ มันไม่เกิดขึ้นสักทีหรือว่าเกิดขึ้นในอัตราที่ช้ามาก เพราะว่าโปรโตคอลหรือว่าระเบียบในการบริหารจัดการและในการก่อสร้างโครงการต่างๆในพื้นที่สาธารณะของประเทศ America มันมีกระบวนการที่มีความซับซ้อนมากครับ การที่จะสร้างสถานีชาร์จ EV ในพื้นที่ไหนก็ตาม ระเบียบของทำเนียบขาวบอกว่าจะต้องเคารพถึงความหลากหลายของคนในพื้นที่ ความเท่าเทียมกันและความเห็นของคนทุกกลุ่มที่เกี่ยวข้องหรือว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอยู่ในพื้นที่ที่จะติดตั้งสถานีอันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้มันยาวมากครับ แถมยังมี ข้อกำหนดของประธานาธิบดีออกมาอีกครับว่า โครงการเหล่านี้จะต้องไปลงก่อสร้างหรือไปลงทุนในพื้นที่ที่เป็นชุมชนด้อยโอกาสหรือว่า underserved community ไม่น้อยกว่า 40% ของโครงการทั้งหมด 2 ประเด็นซ้อนทับกันเลยนะครับ คือต้องได้รับการยอมรับจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในพื้นที่ และอีกข้างหนึ่งก็คือจะต้องไปลงในพื้นที่ที่สนับสนุนให้คนกลุ่มด้อยโอกาส หรือพื้นที่ที่ไม่มีโครงสร้างพื้นฐานเพียงพอเนี่ยไม่น้อยกว่า 40% ของงบประมาณทั้งหมด เพราะว่าเขาตั้งเป้าหมายว่าไอ้ตัว EV charger และเงินลงทุนต่างๆของรัฐ มันต้องไปช่วยชุมชนที่ด้อยโอกาส หรือชุมชนที่ยังไม่มีโอกาสในการพัฒนาเป็นการเติมโครงสร้างพื้นฐานจำเป็นแห่งอนาคต เพื่อให้ชุมชนเหล่านั้นได้ลืมตาอ้าปาก หรือว่าพัฒนาขึ้นมาได้ดียิ่งขึ้นนะครับ พอมีประเด็นเหล่านี้ขึ้นมาก็เป็นปัญหาใหญ่ๆในการที่จะเดินผ่านกระบวนการต่างๆไปสู่การอนุมัติให้ก่อสร้างครับไม่ว่าจะเป็นข้างการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับจะต้องได้รับการยืนยันว่าจะได้รับการพัฒนาอย่างเท่าเทียมมีการสนับสนุนให้คนในพื้นที่ได้มีโอกาสแสดงความเห็นและเข้ามามีส่วนร่วมอย่างเหมาะสมมีการ ต้องไปประชุมประชาชนหลายครั้งมีความล่าช้าทำให้ต้นทุนสูงขึ้น ต้องได้รับการยอมรับจากทุกกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นคนผิวสีกลุ่มผู้หญิงกลุ่มเด็ก business ต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ร้านค้าขนาดเล็กและอื่นๆที่จะต้องผ่านกระบวนการนี้ทั้งหมดครับเขาประมาณการว่าหลายๆสถานีที่ได้รับการดำเนินการผ่านกระบวนการเหล่านี้เนี่ยนะครับ ต้องผ่านหน่วยงานต่างๆของภาครัฐถึง 19 หน่วยงาน และจัดประชุมกับประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลายสิบครั้งทีเดียว เพราะฉะนั้นต้นทุนมันสูงการกระทำอะไรต่างๆ มันก็ล่าช้าไปหมดนะครับ ด้วยความยากลำบากและกระบวนการขั้นตอนต่างๆที่มากมายครับ มันนำมาซึ่งปัญหาอีกปัญหาหนึ่ง คือโครงการจะสร้าง EV charger ตรงไหนที่ผ่านกระบวนการทั้งหมดประชาชนยอมรับมีส่วนร่วมอย่างเหมาะสมและอื่นๆอีกมากมายนะครับ กลายเป็นพื้นที่ที่ไม่มีความต้องการในการใช้ EV charger อย่างเหมาะสมครับ อย่างเช่นเมืองเล็กๆในมลรัฐโอไฮโอครับ ผ่านกระบวนการได้รับการยอมรับจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมด และก่อสร้างโดยงบประมาณก้อนนี้จนเสร็จสิ้นนะครับ ปรากฏว่าไม่มีคนใช้ครับ ใน1ชั่วโมงแรกของสถานีที่เปิดออกมาใช้งาน ไม่มีคนใช้งานเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆทยอยมาใช้งาน แต่ถามว่าทยอยมาใช้งานแค่ไหน ก็น้อยมากๆครับ เพราะว่าในมลรัฐโอไฮโอ รถที่อยู่ในมลรัฐนี้มีเพียงแค่ 0.33% เท่านั้นครับ ที่เป็นรถ EV 0.33% เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสถานีก็สร้างได้ยากแล้ว พอสร้างมาปุ๊บก็มักจะได้อยู่ในพื้นที่ที่คนยอมรับ แต่อยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีดีมานด์หรือไม่มีความต้องการในการใช้รถ EV ปัญหาใหญ่ๆตัวนี้เนี่ยเขาทำการสรุปออกมาครับว่า cost effective ไม่ได้เลย เพราะว่าเงินที่ลงมามีพร้อมทุกอย่าง แต่ต้องไปผ่านกระบวนการต่างๆ มากมาย แล้วเงินไปลงอยู่ที่กระบวนการที่ทำเนียบขาวตั้งระเบียบไว้ว่าต้องได้รับการยอมรับจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมด โดยเฉพาะยิ่งชนกลุ่มน้อยจะต้องไปลงทุนไม่น้อยกว่า 40% ในพื้นที่ที่โครงสร้างพื้นฐานมันไม่พอ เพื่อให้มันมีโครงสร้างพื้นฐานใหม่ สร้างการเติบโตตรงนั้นขึ้นมาได้ แต่ว่ามันไม่มีดีมานด์ของการใช้รถ EV ครับ ก็เลยยังเป็นปัญหาอยู่ว่าทำไมให้เงินมาตั้งแต่ปลายปี 2021 กรอบงบประมาณมาหมดแล้ว แต่สร้างเพิ่มไม่ได้มากนัก เพราะว่ามันอยู่ที่กระบวนการในการจัดการตรงนี้นี่เอง ก็คงต้องติดตามต่อไปครับ ประเทศไทยก็คงจะต้องมีการพัฒนาและก่อสร้างสถานีชาร์จรถ EV เพิ่มขึ้นอีกมากทีเดียว แล้วเราก็ต้องคิดครับว่ามันจะมีกระบวนการที่จะได้มาซึ่งการก่อสร้างอย่างไร งบประมาณจะอยู่ที่ไหนยังไง ดูที่ America เป็นเยี่ยงอย่างไว้ เพื่อจะทำการวางแผนของเราให้สอดคล้องและไม่เจอปัญหาอย่างเขาต่อไปในอนาคต วันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไป สวัสดีครับ